สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิชาสังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ พบกับคุณครูโบเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆดูรูปสำหรับงานนี้นะคะที่คุณครูให้เราให้เป็นภาระงานของพวกเราเมื่อคาบที่แล้วนะคะ ก็คือการบวชป่าหรือการบวชต้นไม้มันคืออะไรนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยนะคะ เด็กๆอาจจะทราบไปแล้วเพราะว่าหาใน Google หรือ YouTube ไปแล้วเนาะว่ามันคืออะไรสำหรับการบวชต้นไม้หรือการบวชป่านะคะ ก็คือการออกอุบาย ออกอุบายเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นมาตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ เช่น เขาจะมีพิธีนะคะ มีชาวบ้าน มีพระสงฆ์มาทำพิธีในป่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรอย่างนี้ สวดมนต์อะไรอย่างนี้อยู่ในป่าในต้นไม้ แล้วเขาก็จะใช้ผ้าสบงจีวรเนี่ย มัดไปที่ต้นไม้ให้รู้ว่าต้นไม้นี้ผ่านการบวชป่ามาแล้ว ก็คือมีเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาต้นไม้นี้ไว้ ใครที่มาตัดต้นไม้นี้ก็จะทำให้มีอันเป็นไปนั่นเองค่ะ ฉะนั้นการบวชป่าก็คือการออกอุบายเพื่อจะรักษาดูแลผืนป่าของเรานั่นเองค่ะ อ่ะตบมือให้เด็กๆ อ่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนในหน่วยต่อไปเลย อ้าวครูโบเปิดไม่ไป นี้เราเรียนไปแล้วนะคะ อ่ะต่อไปจะเป็นเรื่องรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์นั่นเองค่ะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราสามารถแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ได้อย่างไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะเรามาดูกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์นะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะคะ ควรมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม ยกตัวอย่างมาแล้วในรูปนะคะ เป็นวันมาฆบูชา มาฆมาฆบูชา รู้กันว่าวันเพ็ญเดือนสาม คนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือนสาม เราเอามา ทำบุญกัน อ่ะ วันมาฆบูชานะคะ เป็นวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสามนั่นเอง เราควรจะไปทำอะไรในวันมาฆบูชาหรือวันพระใหญ่นะคะ ดูเลยค่ะนี่ อ่า เราควรจะไปวัดฟังธรรมนี่ พระก็จะ เอ่อ อะไรแสดงธรรมให้เราฟังนะคะ แล้วก็ตักบาตรตอนเช้า มีอะไรอีก ตอนเย็นก็ไปเวียนเทียนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ เป็นเกี่ยวกับศาสนาของเรานะคะ ต่อไปค่ะ อ้าววันเข้าพรรษา สิบห้าค่ำ แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดขออภัยค่ะ วันเข้าพรรษาก็ผ่านมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราหยุดกันยาวๆ อ่าสำหรับวันเข้าพรรษาก็ทำอะไรบ้างทำบุญตักบาตรเออนี่มีการทำบุญตักบาตรนะคะ ถวายผ้าอาบน้ำฝนถวายผ้าอาบน้ำฝนแล้วมีอะไรอีกคะ ถวายเทียนอ่าวันเข้าพรรษาต้องคู่กับเทียนแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนนะแล้วก็งดอบายมุขต่างๆหรือรักษาศีลห้าด้วยนะจะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ยิ่งโควิดแบบนี้เขาบอกว่าการที่รักษาศีลห้านี่จะเป็นเกราะป้องกันเราอย่างมากอ่ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับ ตัวอย่างวันสำคัญนะคะวันสำคัญของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะมีวันอะไรบ้าง สำหรับชาตินะคะวันสำคัญก็จะเป็นวันฉัตรมงคลวันฉัตรมงคลเขาให้ทำอะไรบ้างอ่ะอันดับแรกค่ะให้ประดับธงชาติตามอาคารเรียนและบ้านเรือน อันนี้อาจเด็กๆอาจจะเห็นตามโรงเรียนตามสถานที่ราชการต่างๆนะคะแล้วก็ทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ร่วมถวาย ถวายพระพรชัยอ่าวันชาติก็คือเหมือนเกี่ยวกับเป็นวันที่ ระลึกถึงชาตินะคะก็คือกว่าที่เราจะมายืนถึงจุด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 นี้นะคะบรรพบุรุษของเราได้เสียเลือดเนื้อเชื้อไขเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินไทยของเรามานะคะให้เราได้ยืนอยู่จนถึงทุกวันนี้ฉะนั้นเราก็ต้อง รำลึกถึงชาติค่ะ อ่าต่อไปค่ะศาสนา วันวิสาขบูชาเขายกตัวอย่างมาเป็นวันวิสาขบูชาเราก็ต้องไปทำไมตักบาตรในตอนเช้าแล้วก็ร่วมเวียนเทียนในตอนเย็นนะคะแล้วก็มีการฟังธรรมเหมือนที่ครูบอกไปเมื่อกี้ ต่อไปค่ะเป็นพระมหากษัตริย์นะคะอ่าก็จะมีวันสำคัญเช่นวันพ่อแห่งชาติวันพ่อแห่งชาตินี้เป็นวันที่ ห้าธันวาคมเนาะเอ่อเป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะอ่าเขาก็จะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรอุทิศเป็นพระราชกุศล จุดเทียน จุดเทียนถวายพระพรชัยนั่นเองค่ะหมดแล้วค่ะ อ่าต่อไปเป็นวิดีทัศน์เกี่ยวกับพระบรมราชาของสมเด็จ พระภูมิพลอดุลยเดชหรือรัชกาลที่เก้าของเรานะคะเขาเรียกว่าคำสอน คำสอนของพระราชานั่นเองค่ะมีอะไรบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ความซื่อสัตย์ ในหลวงรัชกาลที่เก้า บอกยังไงเรามาดู ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่างเด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเองเพื่อจะได้เติบโตเป็นคนดี มีประโยชน์และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง พระบรมราชาพระบรมราโชวาท รัชกาลที่เก้าค่ะ ต่อไปเป็นความเสียสละเออ ในหลวงพูดยังไงเรามาดูพร้อมกันนะคะ ความเสียสละนะคะ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ว่าบุคคลใดประกอบความดี ดีนั้นย่อมตอบสนอง ข้าพเจ้าจึงขอชักชวนแต่ละท่านให้พยายามบำเพ็ญความดีด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์ แม้บางโอกาสจะต้องเสียสละบ้าง ก็จงมานะอย่าท้อถอยและสมัครสมานสามัคคี ร่วมใจกัน มั่นคงต่อความดี อ่า พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองค่ะ จบแล้ว ต่อไปเป็นภาระงานของเด็กๆนะคะ อ่า วันนี้คุณครูก็จะให้เราทำ mind mapping นะคะ โดยทำเรื่องรักชาติศาสน์กษัตริย์นี้ เด็กๆก็ทำตาม ทำตามแผนนี้เลย กด stop เอาไว้แล้วก็ทำตามเลยนะคะ ใครที่จะเอ่อตกแต่งให้สวยงามแบบไหนก็ได้เลยนะคะ อาจจะเป็นวาดเป็นอะไรก็ได้ ผลมงผลไม้ได้หมดเลยนะคะ รักชาติยึดมั่นในศาสนาอะไรเนี่ย เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรอย่างนี้ อ่า โอเค หมดแล้วค่ะสำหรับภาระงานวันนี้ อ่า สำหรับหน่วยที่สองของเราเรื่องการรักชาติศาสน์กษัตริย์ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันกับครูโบในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ